สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้ก่อนนอน เรามาฟังนิทานกันก่อนดีกว่า วันนี้จะนำเสนอนิทานในเรื่อง สามเกลอเจอทีเด็ด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้เลยณบัดนี้ครับ มีเด็กหนุ่มสองคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไอเด็กหนุ่มสามคนนี้เป็นคนที่ขี้เกียจ ไม่ค่อยจะทำมาหากินอะไร นิสัยก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยเข้าไปวันๆ แต่ว่าไอ้สามคนเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ ที่ไม่เหมือนใคร ยามที่มันไปไหนเนี่ยมันก็จะส่งเสียงนำหน้าไปตลอด เหมือนกับรถโรงพยาบาล เวลาขับรถไปที่ไหนก็จะมีเสียงนำหน้าไปว้าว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 ประมาณนี้ แต่ว่าไอ้สามคนนี้เสียงไม่ได้เป็นอย่างนั้น เสียงที่จะนำมันไปก็คือเสียงตด <laughs> เสียงตดของมันจะเป็นยังไง ไปฟังครับ มันมีอยู่สามคน ไอ้คนที่หนึ่งเนี่ย เมื่อมันตดออกมาก็จะดัง ปูน ยาวไป ไอ้คนที่สอง เสียงตดของมันก็ผิดไปจากไอ้คนที่หนึ่งนะ เสียงตดของมันก็จะดังคลุยกังวานไปแหละ เสียงคลุยกังวานไป ไอ้คนที่สามก็ตดบ้าง ส่วนตดของไอ้คนที่สามนี่ก็จะต่างไปจากคนที่หนึ่งกับคนที่สอง ไอ้คนที่หนึ่งตดดังปูน ไอ้คนที่สองตดดังคลุย ไอ้คนที่สามตดไม่เหมือนใครตดเสียงดังโป๊ดแล้วมันก็ชอบตดเรียงกัน ไอ้สามคนเนี่ย เวลามันเดินไปด้วยกันเสียงก็จะดังไปปูนขลุยโป๊ดปูนขลุยโป๊ดไปอย่างเนี้ย ชาวบ้านเขาได้ยินเขาก็ละอาแล้วมาแล้วไอ้สามตัวอันธพาลขี้เกียจชอบลักเล็กขโมยน้อย ทุกคนก็ต้องป้องกันบ้านกันอย่างดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง จากที่เคยลักเล็กขโมยน้อย ไอ้พวกนี้เปลี่ยนแนวคิด เริ่มที่จะลักสัตว์ใหญ่ วางแผนจะลักควายชาวบ้าน ซึ่งคนไทยในอดีตเนี่ย มักจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยไว้ใต้ถุนบ้าน ตามวิถีชาวบ้านคนโบราณนะก็เอาคอกควายไว้ข้างล่าง ไอ้สามคนวางแผนจะไปลักควายเขา บอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไปลักควายบ้านใต้ปรึกษากัน ไอ้เพื่อนอีกคนก็บอกไปได้ยังไง ไปก็โดนสิจะโดนยังไงก็ไปเงียบๆสิ บอกจะเงียบได้ยังไงแล้วก็เราไปสามคนนี่ก็ตดกันไปตลอดทางปูนคุยโปดปูนคุยโปดปูนคุยโปด ชาวบ้านเขาก็รู้เขาก็เตรียมจับเราแล้ว ไอ้ชายสามคน หนึ่งในนั้นบอกโอ้มึงนี่ก็โง่จริงๆก็เอาฟางอุดตูดไว้สิวะ แค่นี้มันก็ตดไม่ดังแล้ว ไอ้สองคนบอกเองฉลาดว่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเอาฟางอุดตูดไว้ ว่าอย่างนั้นแล้ว มันก็วางแผนกันเอาฟางอุดตูดถึงเดินเงียบเลย ไม่มีใครได้ยินเสียงเลยครับเด็กๆเงียบเลย เข้าไปในคอกควายเขา มันก็คานไปมืดนะชาวบ้านเขานอนละดับไฟนอนกัน มันก็คานเข้าไปในคอกควายเขา ทีนี้ควายเนี่ยธรรมชาติของมันนะกินหญ้ากินฟางอยู่แล้ว เพราะว่าหญ้ากับฟางเป็นอาหารของมัน พอไอ้สามตัวนี้คานเข้าไปในคอกของควายเนี่ย ควายมันได้กินอาหารของมันอ่ะได้กินฟางก็หาสิ ด้วยความมืดอ่ะมันก็อาศัยดมกลิ่น โอ้พอมันไปเจอฟางที่ตูดเขามันไม่รู้นะ มันก็กัดเอาฟางออกจากตูดเลย ทีละคนทีละคนทีละคน พอไปกัดออกจากตูด ของไอ้คนที่ตด ดังปูนเนี่ยนะพอดึงออกปั๊บมันอั้นมานานอ่ะก็ดังเต็มที่ปูน แล้วก็ดึงออกจากไอ้คนที่สองอีกคลุย แล้วก็ดึงออกจากไอ้คนที่สามอีกดังโป๊ดโอ้โหตอนนี้แหละเด็กๆครับ ดังไม่หยุดเลยครับปูนคุยโป๊ดปูนคุยโป๊ดปูนคุยโป๊ด จนเจ้าของบ้านได้ยิน บอกเอ้าไอ้สามตัวนี่มันลักควายแล้วมั้งเนี่ย คว้าอาวุธออกมาจะไล่ฆ่ามันจะจับมันตะโกนโวยวายว่าไอ้สามคนเนี่ย ไอ้ตดปูนคุยโป๊ดมันจะมาลักควายข้าชาวบ้านก็ระดมกันมารวมกัน จะ ตามจับมันมาลงโทษให้ได้นะส่งตำรวจ ไอ้พวกนั้นก็วิ่งไปกลางทุ่งอะ วิ่งไปก็ตดไปปูนคุยโป๊ดปูนคุยโป๊ดปูนคุยโป๊ด ชาวบ้านก็มองไม่เห็นมันลักอาศัยตามเสียงมัน ไอ้พวกนี้ก็อาภัพนะ วิ่งไปที่มืดยังไง คนก็ยังรู้อยู่ดีว่ามันไปทางไหนเพราะว่าเขาไปตามเสียง ไปแอบอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้แอบอยู่หลังจอมปลวก คนก็ได้ยินอยู่ดี สุดท้าย พวกจับได้เพราะเสียงตด เอาไปติดคุก ตามเดิม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สามเกลอเจอทีเด็ด ไปที่ใดก็ตาม อย่าส่งเสียงตดเพราะตดจะทำให้ท่านเดือดร้อนได้ นอนหลับฝันดีครับเด็กๆ เดี๋ยววันหน้ามีเรื่องใหม่ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ